วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ กับช่วงของ TDRI ค่ะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของนิคมจะนะบทเรียนการพัฒนากับการฟังเสียงประชาชนนะคะ กับดร.เสาวรัตน์ รัตนคำฟู ผู้อำนวยการวิจัยนโยบายนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของ TDRI ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.เสาวรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะคุณปริบูลย์ใหม่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนแล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนเป็นกรณีศึกษาสำหรับอีกหลายพื้นที่ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของนิคมจะนะ เป็นโครงการที่มีการพูดกันมาอย่างยาวนานหลายปีนะคะ เมื่อปีที่แล้วอาจารย์ก็เคยมีบทความแล้วก็ตั้งคำถามสำคัญเรื่องของการพัฒนาด้วย อาจารย์ได้ตั้งคำถามอะไรไว้บ้าง อยากจะให้ย้อนให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาจนถึงวันนี้เนี่ยคำถามเหล่านั้นมีคำตอบหรือยังคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคำถามที่เคยตั้งไว้ตอนนั้นมีอยู่5ข้อค่ะข้อแรกก็คือบอกว่าทำไมคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบบอกว่าในหลักการของแผนเร่งด่วนการลงทุนใน เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจะนะนะคะซึ่งมันทำให้เกิดการดำเนินการ มาก็คือว่ามีการเริ่มการ ดำเนินการปรับปรุงผังเมืองการใช้ประโยชน์ที่ดินใน3ตำบลนะคะโดยที่ในขณะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีผลการศึกษากับเรื่องต้นทุนแล้วก็ผลประโยชน์ของโครงการต่อส่วนรวมที่ชัดเจนก่อนก็คือว่าอย่าง
ค่ะ
ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะลงทุนด้วยเงินหรือว่าด้วยที่ดินเราก็ต้องมีการศึกษาก่อนว่าเงินหรือว่าที่ดินที่เราจะใช้ไปเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ถ้าหากเราไปทำกิจกรรมอะไรมากที่สุดใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยที่ตั้งคำถามเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เดินหน้าบอกว่ามีการปรับปรุงผังเมืองโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าที่ดินนั้นเหมาะสมที่จะทำอะไรอันนี้ก็คือคำถามข้อแรกค่ะ
ค่ะ
คำถามข้อที่2ก็คือบอกว่า โครงการนี้จะทำให้เกิดการจ้างงาน 100,000 ตำแหน่งจริงหรือเปล่าจะเป็นประโยชน์กับแรงงานในพื้นที่หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาขอ อนุมัติในหลักการเกี่ยวกับเรื่องของการทำเขตพัฒนาพิเศษนี้ค่ะเขาบอกว่าจะทำให้เกิดการจ้างงาน 100,000 ตำแหน่งแต่จากการที่เข้าไปดูก็พบว่าอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นพวกอุตสาหกรรมผลิตกังหันลมผลิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอุตสาหกรรมผลิตหัวรถจักรค่ะซึ่งส่วนนี้เรียกว่ามันเป็นอุตสาหกรรมหนักก็คือว่ามันจะเป็นอุตสาหกรรมที่ส่วนใหญ่จะใช้ทุนเข้มข้นก็คือเป็น capital intensive เขาไม่ได้ต้องการแรงงานจำนวนมากก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าแล้วจะทำให้เกิดการจ้างงานเป็นแสนตำแหน่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญก็คือบอกว่างานที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในท้องถิ่นไหมว่าจะทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างไร ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผลการศึกษาก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าจะเกิดประโยชน์อะไรกับคนในท้องถิ่นอ้างบอกว่าจะทำให้เกิดการจ้างงาน 100,000 ตำแหน่ง แต่ว่าถ้าหากว่าเราดูข้อมูลประกอบเราก็จะมีคำถามเพราะว่าไอ้การอ้างว่าทำให้เกิดการจ้างงาน 100,000 ตำแหน่งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง คำถามข้อที่3ก็คือบอกว่านิคมอุตสาหกรรมจะนะในพื้นที่สงขลาเนี่ยมันมีความจำเป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าในตอนนั้นนะคะก็มีนิคมอุตสาหกรรมมีอยู่แล้ว3แห่ง ซึ่งเราก็พบว่ายังมีพื้นที่ที่ยังใช้ไม่เต็มเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะเกิดพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่ขึ้นมา ก็น่าจะต้องตอบคำถามว่ามันจะเติมเต็มยังไงกับส่วนที่นิคมที่มีอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้พื้นที่มันก็ยังเกินอยู่นะคะ คำถามข้อที่4ก็คือโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่ได้ยังไง เพราะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องของการทำอุตสาหกรรมหนักนะคะ การทำท่าเรือน้ำลึก แต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยอย่างน้อยนะคะ 30% ทำอาชีพเกษตรกรรม แต่ว่านิคมอุตสาหกรรมนี้จะตอบโจทย์ยังไงกับพวกเขาก็ไม่ได้มีคำตอบให้ ก็เลยมีคำถามเพราะว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในท้องถิ่นยังไง เพราะว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นมันไม่ได้โยงกับเศรษฐกิจท้องถิ่น ส่วนคำถามข้อสุดท้ายก็คือบอกว่าโครงการจะสร้างสันติสุขได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เขาเสนอโครงการนี้เขาบอกว่าโครงการนี้จะช่วย แก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทราบกันดีค่ะว่าปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้มันมีหลากหลายสาเหตุมาก ทั้งเรื่องของการที่ปัญหาความไม่ได้รับความเป็นธรรม ปัญหาการที่ยัง เรื่องการบังคับใช้กฎหมายไม่โปร่งใส แล้วก็ล่าสุดพอเกิดนิคมนี้ก็ทำให้มีความขัดแย้งระหว่างคนที่เห็นด้วยแล้วก็คนที่เห็นต่างนะคะ ทั้งหมดก็เลยเป็น5คำถามบอกว่าการที่จะทำให้มีการเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเนี่ยควรจะต้องมีการตอบ5คำถามนี้ก่อนค่ะ
อืมค่ะดังนั้นเนี่ยก็เป็น5คำถามสำคัญที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิจัยหรือว่าคนในพื้นที่แล้วก็อีกหลายฝ่ายเลยได้ออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะถึงเรื่องของการทำโครงการขนาดใหญ่แบบนี้ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนให้กับภาครัฐที่จะทำโครงการขนาดใหญ่แล้วก็ต้องประเมินผลกระทบหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนกับสังคมเนี่ยค่ะภาครัฐเนี่ยได้บทเรียนอะไรกับการทำโครงการนี้บ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้วประเทศไทยเรามีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากค่ะว่า
อ่า
เรามีการจัดทำโครงการ ขนาดใหญ่มากอย่างที่เรียกกันว่าเป็นอภิมหาโครงการเลยนะคะอย่าง
อ่า
เคสของเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจะนะค่ะเพราะว่าจะมีการสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึกมีการสร้างโรงไฟฟ้ามีการสร้างศูนย์อุตสาหกรรมแต่ว่าคำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าก่อนที่จะเอาโครงการใหญ่ขนาดนี้ไปลงแต่ว่าได้มีการ พูดคุยกับชาวบ้านอย่างรอบด้านหรือยัง มีการทำการศึกษาผลกระทบในภาพรวมแบบยุทธศาสตร์หรือที่เรียกว่า SEA นะคะ
ค่ะ
ซึ่งข้อดีของการทำ SEA เนี่ยก็คือว่ามันเป็นการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นการบูรณาการมิติทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลเพื่อทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าหากเรามีการ
ค่ะ
ศึกษา SEA ก่อนเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการที่ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยในการที่จะมีการตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยมันจะลดลงเพราะว่าเรามีการศึกษาอย่างครบถ้วนรอบด้านแล้วว่าพื้นที่เนี่ยมีความเหมาะสมอะไรศักยภาพของพื้นที่ควรจะได้รับการสนับสนุนไปในทางไหนแต่ว่าโครงการ ขนาดใหญ่จำนวนมากของภาครัฐเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยการที่มีโครงการก่อนแล้ว เดินหน้าไปเลยโดยที่ไม่ได้มีการศึกษาว่าศักยภาพของพื้นที่เป็นยังไงค่ะเพราะฉะนั้นบทเรียนที่ภาครัฐควรจะมีการคิดถึงมากๆสำหรับเวลาการทำอภิมหาโครงการแบบนี้นะคะว่า
ค่ะ
ควรจะเริ่มด้วยการทำ SEA ก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าโอเค พื้นที่มีศักยภาพอะไรแล้วควรจะสนับสนุนพื้นที่นั้นให้ตอบสนองต่อความต้องการของชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ได้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนมันก็หมายความว่าเราต้องคิดถึงเรื่องของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ที่ผ่านมารวมถึงเคสของจะนะด้วยก็คือเป็นกรณีที่ โครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ฟังเสียงอย่างรอบด้านของประชาชนค่ะ
ค่ะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะในการทำโครงการขนาดใหญ่ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือควรจะฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่ประเมินผลกระทบกับชุมชนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างรอบด้านก่อนที่จะมีการตัดสินใจหรือว่าฟันธงทำโครงการขนาดใหญ่ขึ้นมาอย่างโครงการที่จะนะเนี่ยกับการทำ SEA เนี่ยมีปัญหาอะไรตรงไหนไหมคะทำไมรัฐบาลท่านนายกเนี่ยถึงบอกว่า อยากจะให้มีการทำ SEA ที่โปร่งใสแล้วก็เน้นการสื่อสารกับคนในพื้นที่นะคะ
การทำ SEA จริงๆส่วนตัวมองว่าไม่ได้มีปัญหาตรงไหนนะคะที่ผ่านมาค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม
เหตุที่ทำไมถึงไม่ทำ SEA กันก่อนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมเราถึงไม่ทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากเราย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่สภาพัฒน์ได้เคยมีการศึกษากับเรื่องการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ตั้งแต่เมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะคะก็พูดชัดเจนนะคะบอกว่าการที่จะจัดทำโครงการขนาดใหญ่โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เนี่ยควรจะต้องมีการ
ค่ะ
ทำเรื่องของ SEA ก่อนแต่ปรากฏว่าอย่าง โครงการเขตพัฒนาพิเศษจะนะเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ ลุยเดินหน้าไปเลยโดยที่ไม่ได้มีการศึกษา SEA นะคะแล้วมันทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนที่ เห็นต่างแล้วก็คนที่สนับสนุนนะคะซึ่งไอ้ความขัดแย้งตรงนี้จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นถ้าหากว่าภาครัฐเนี่ยให้มีการ ศึกษา SEA ก่อนสิ่งที่ควรทำสำหรับภาครัฐนะคะก็คือว่าต่อไปอะไรก็ตามที่ว่าจะทำอภิมหาโครงการเนี่ยควรจะให้มีการจัดทำ SEA ก่อนนะคะซึ่งจริงๆมันก็สอดคล้องกับ แนวคิดของสภาพัฒน์นะคะซึ่งพูดมาตั้งแต่แผนพัฒนา ฉบับที่10 11 12พูดมาโดยต่อเนื่องและจริงๆนะท่านนายกเองก็มีการแถลงนโยบายนะคะบอกว่าให้ใช้ SEA เป็นกลไกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้เกิดการร่วมมือกันของภาคส่วนต่างๆเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแต่ปรากฏว่า ก็ไม่ได้ทำนะคะจนกระทั่งชาวบ้านมาทวงสัญญาล่าสุดแล้วก็ อย่างล่าสุดที่เท่าที่เราทราบค่ะมติครม.ก็ออกมายอมรับที่จะจัดทำ SEA ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่ว่าควรทำแต่ว่าต่อไปก็คือควรจะเอา SEA ทำตอนแรกเลยก่อนที่จะแบบให้มันเกิดความขัดแย้งก่อนแล้วค่อยทำค่ะ
อืมค่ะตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยนะคะกระบวนการอย่างการทำ SEA เนี่ยจะได้ไม่มีคำถามหรือว่าไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรโดยเฉพาะจากคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างคนที่อยู่ในชุมชนด้วยนะคะอย่างโครงการจะนะเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย อาจารย์มองว่าจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรที่จะสร้างความชอบธรรมแล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยพึงพอใจด้วยเป็นการเปิดกว้างแล้วก็ให้สิทธิกับประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ค่ะจริงๆตามที่มติครม.ออกมานะคะแล้วก็ซึ่งก็เห็นด้วยกับการที่แนวคิดที่ชาวบ้านเสนอนะคะก็คือว่าให้สภาพัฒน์เป็นตัวกลางค่ะเป็นหน่วยงานที่ จัดทำเรื่องของ SEA เพราะว่าสภาพัฒน์มีความ เรียกว่ามีความเชี่ยวชาญในกับเรื่องการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศชาติมายาวนานค่ะแล้วก็สภาพัฒน์ก็เรียกว่าเป็นหน่วยงานที่ มีความรู้กับเรื่องของ SEA นะคะซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับหน่วยงานที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันก็คือสอบต.เนี่ยคือสอบต.ก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญกับเรื่องของการทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะคะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่อง SEA แถมสอบต.ยังเป็นคู่ขัดแย้งกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เพราะฉะนั้น ทางออกที่ดีที่สุด ตามที่มติครม.ออกมาก็คือว่าให้สภาพัฒน์เป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำ SEA ค่ะคิดว่าเป็นทางออกที่ดีมากที่สุดแล้วนะคะณตอนนี้แต่สิ่งที่ถ้าหากว่าจะ ควรต้องเฝ้าระวังต่อไปก็คือว่าการดำเนินการต่างๆที่ทำอยู่ก็คือเป็นเรื่องของการปรับปรุง ผังเมืองนะคะตรงนี้ก็คือควรจะหยุดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าพื้นที่เหมาะสมทำอะไรแต่ว่าก็มีการดำเนิน ดำเนินการบางขั้นตอนไปแล้วกับเรื่องการปรับปรุงผังเมืองนะคะตัวนี้ก็คือต้องมาเริ่มเซตศูนย์กันใหม่ค่ะต้องหยุดก่อน รอให้ทำผล SEA ออกมาก่อนแล้วถึงค่อยเดินหน้าว่าจะต้องทำโครงการอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรต้องทำอะไรที่ผ่านมาก็คือมีการข้ามขั้นตอนก็คือบอกว่ายังไม่ได้มีการทำผลกระทบอย่างรอบด้านแต่ปรากฏว่าก็ให้สำนักงาน โยธาธิการและผังเมืองเดินหน้าปรับปรุง
ค่ะ
ไม่ใช่ประโยชน์อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะก็คือว่าเราควรจะเรียนรู้กันว่าโอเคก่อนที่เราจะเริ่มอภิมหาโครงการใดๆก็ตามให้เริ่ม SEA ก่อนเลยแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใสค่ะไม่ใช่ว่าทำให้ชาวบ้านเขาขาดความไว้วางใจค่ะ
ค่ะตรงนี้นี่เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะสำหรับการทำโครงการขนาดใหญ่ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีการศึกษาผลกระทบแล้วก็อย่างโครงการนี้เนี่ยการทำ SEA ก็จะได้สร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างแล้วก็จะได้เดินหน้าไปอย่างมีทิศทางแล้วก็มีข้อสรุปตรงกันกับทุกฝ่ายด้วยนะคะในมุมที่จะสร้างผลประโยชน์ต่อประเทศโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยค่ะโครงการลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆในหลายๆพื้นที่อาจารย์มีข้อเสนอแนะยังไงบ้างไหมคะ
สำหรับโครงการที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับคนในพื้นที่จริงๆนะคะมันต้องมีการยึดโยงกับเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะอย่างในเคสของจะนะเองก็คือต้องมาเริ่มก่อนว่าพื้นที่เขามีศักยภาพอะไรนะคะซึ่งจากเท่าที่
ค่ะ
ดูเบื้องต้นนะคะก็พบว่าเขามีศักยภาพของการทำเป็นเกี่ยวกับการทำอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะอุตสาหกรรมประมงพื้นบ้านคือถ้าหากว่าเราจะทำโครงการในการที่จะต่อยอดสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยมันจะช่วยได้มากก็คือว่าเราจะสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นเขาได้ยังไงเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปขยายผลแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นการที่เราเริ่มจากสิ่งที่มันไม่ยึดโยงกับเศรษฐกิจท้องถิ่นของเขาเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังค่ะแล้วก็ ลักษณะของงานที่จะทำให้เกิดขึ้นและเป็นประโยชน์กับคนในท้องถิ่นเนี่ยแปลว่ามันก็ต้องทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขาสามารถที่จะ มีการพัฒนาทักษะอะไรในการที่ทำให้เขาต่อยอด อาชีพที่เขาทำอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างคนที่ทำอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือว่าทำอุตสาหกรรมประมงพื้นบ้านเนี่ยสิ่งที่ภาครัฐช่วยได้ก็คือจะเข้าไปช่วยยกระดับทักษะเขาได้ยังไงให้เขามีความรู้กับเรื่องของการตลาดดิจิทัลนะคะอย่างน้อยมาช่วยกันทำต่อยอดอุตสาหกรรมในการที่แปรรูปเกษตรจะทำได้ยังไงคือมันต้องคิดอย่างครบวงจรค่ะก็คือเริ่มจากฐานทรัพยากรที่เขามีไม่ใช่ว่าเริ่มจากศูนย์หรือว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ยึดโยงกับเศรษฐกิจท้องถิ่นคิดว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือว่า เริ่มจากเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะว่าเขามีศักยภาพอะไรแล้วภาครัฐจะช่วยต่อยอดทำให้เขาเก่งขึ้นได้ยังไงทำให้สินค้าก็มีมูลค่าเพิ่มได้ยังไง แรงงานจะช่วยยังไงให้เขามีทักษะ ที่สูงขึ้นซึ่งถ้าหากว่าเราบอกว่า เราต้องการเห็นคนในท้องถิ่นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หัวใจสำคัญเลยก็คือว่าเราต้อง ให้เขามีทักษะค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพเนี่ยเรายังทำกันน้อยเกินไปค่ะ
ค่ะ อืมค่ะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือมองเรื่องของฐานของชาวบ้านในพื้นที่ก่อนนะคะว่าเขาต้องการทักษะอะไรแล้วก็ในชุมชนเนี่ยเขามีทรัพยากรอะไรอยู่ด้วยแล้วจะเสริมทักษะเขายังไงสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเขาเนี่ยคืออะไรตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่ทางอาจารย์ได้ให้ข้อแนะนำเอาไว้นะคะว่ากับการทำโครงการขนาดใหญ่แล้วก็จะมุ่งประโยชน์ที่คนในชุมชนหรือว่าประชาชนในพื้นที่จริงๆเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะสำหรับโครงการขนาดใหญ่เนี่ยค่ะอย่างจะนะเนี่ยยังมีประเด็นไหนต่อจากนี้เนี่ยที่เราจะต้องติดตามอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ก่อนที่จะตอบคำถามกับนี้คำถามนี้นะคะขอย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้ค่ะที่บอกว่านอกจากเรื่องการฝึกทักษะให้แรงงานแล้วจริงๆเรื่องการศึกษามีความสำคัญมากๆนะคะถ้าเราบอกว่าเราต้องการพัฒนาพื้นที่จะนะเนี่ยสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญก็คือว่าทำยังไงให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีในพื้นที่นั้นอย่างตอนที่ไปลงพื้นที่ก็ยังเห็นนะคะว่า
ค่ะ
มันยังมีช่องว่างอยู่มากสำหรับเด็กในเมืองกับเด็กในพื้นที่จะนะที่ได้รับการศึกษานะคะคือเราจะไม่สามารถพัฒนาพื้นที่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่ได้ลงทรัพยากรไปกับเรื่องการศึกษา ฉะนั้นสิ่งที่ภาครัฐควรทำก็คือว่ายกระดับการศึกษาของคนในพื้นที่ของเด็กๆค่ะให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นและเมื่อสักครู่ที่คุณปวีณมัยบอกว่าแล้วในพื้นที่จะนะเราควรจะทำยังไงใช่ไหมคะก็คือ
ค่ะ
คิดว่าจากตอนที่เรามีการศึกษา SEA ค่ะซึ่งมันเป็นการศึกษาผลกระทบอย่างรอบด้านทุกมิติทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษาตัวนี้ค่ะจะบอกเราได้อย่างชัดเจนเลยบอกว่าพื้นที่จะนะมีศักยภาพอะไรมีทางเลือกอะไรที่ควรทำบ้าง แล้วจากนั้นก็ดูว่าทางเลือกอะไรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาค่ะคิดว่า ถ้าหากว่าเราได้ผลการศึกษานั้นคิดว่าจะทำให้ เรียกว่าเป็นเข็มทิศในการที่เราจะพัฒนาพื้นที่นี้ต่อไปค่ะ
ค่ะตรงนี้นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะสำหรับการทำโครงการขนาดใหญ่อื่นๆด้วยก็จะมีจะนะเนี่ยเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับทุกภาคส่วนเลยนะคะสำหรับการทำโครงการขนาดใหญ่ในอนาคตเนี่ยค่ะอย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องของการศึกษาผลกระทบการทำ SEA ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอะไรเป็นบทเรียนทั้งเรื่องของบทเรียนกับหน่วยงานภาครัฐเองแล้วก็ชุมชนที่จะสร้างความเข้มแข็งในการช่วยกันตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ SEA เป็นคำตอบนะคะคือจริงๆแล้วในหลายประเทศในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะทั้งประเทศใน
ค่ะ
สหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะแล้วก็รวมทั้งประเทศพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออินเดียนะคะเขาก็มีการใช้ SEA กันมากในการวางแผนพัฒนาประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเขาจะพัฒนาเมืองหรือว่าพัฒนาสาขาอุตสาหกรรมเนี่ยแม้กระทั่งประเทศอย่างที่เรามองว่าเขาแบบ พัฒนาบอกว่าลุยพัฒนามากๆแม้แต่อย่างจีนนะคะก็ยังมีการใช้ SEA ในการวางแผนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเครือข่ายรถไฟในประเทศหรือว่าการพัฒนาเมืองแล้วก็การเดินทางขนส่งในเมืองของจีนนะคะโครงการที่หลายประเทศมักจะใช้ SEA กันนะคะก็คือเป็นโครงการกับเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งการพัฒนาเมืองซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยทำกันมานานหลายปีแล้วประเทศกำลังพัฒนาเพิ่งอาจจะเริ่มใช้ไม่นานนะ สำหรับประเทศไทยมีการคุยกันมานานแล้วเป็น10 ปีนะคะแต่ว่า เห็นเป็นรูปธรรมก็ยังน้อยอยู่นะคะเท่าที่ทราบก็คือว่าในประเทศไทยมี โครงการที่ทำเรื่องของ SEA เนี่ยยังไม่ถึง30โครงการนะคะก็คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยทางสภาพัฒน์เองก็พยายามผลักดันบอกว่าให้มีการ เอาเรื่องของการจัดทำ SEA เนี่ยไปอยู่ในขั้นตอนของการทำกฎหมายเลยซึ่งจริงๆถ้าหากเราทำได้ก็จะดีมากนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีการที่เรียกว่าเป็นการลักไก่ถ้าเกิดว่าเป็นโครงการพื้นฐานขนาดใหญ่นะคะคือว่าต้องให้มีการจัดทำ SEA สำหรับทุกโครงการที่เป็นอภิมหาโครงการค่ะ
ค่ะอย่างนั้นเนี่ยนอกจากที่จะนะแล้วโครงการอื่นเนี่ยพอจะมีข้อมูลไหมคะที่เรียกว่าเป็นการลักไก่ทำแล้วไม่ได้มีการศึกษาไม่ได้มีการทำ SEA อย่างเป็นขั้นตอนเนี่ยยังมีโครงการอื่นอีกไหมคะ
ถ้าโครงการขนาดใหญ่จริงๆที่เป็นเรื่องของการพัฒนาเมืองถ้าณตอนนี้นะคะก็ โครงการที่เดินหน้าอยู่มันอาจจะเป็นลักษณะของโครงการมากกว่าค่ะแต่จริงๆถ้าเราเอาแนวคิดของเรื่องการพัฒนาเมืองเข้าไปนะอย่างเคสอย่างปัจจุบันที่เราพูดเรื่องนาบอนนะคะก็ จริงๆอันนั้นน่ะเพราะมันเป็นการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับคนในชุมชนนะคะซึ่งจริงๆเราก็สามารถเอา SEA เข้าไปใช้ได้นะคะเพราะว่าในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เนี่ยอย่างในเคสของนาบอนก็เช่นเดียวกันนะคะจริงๆก่อนที่จะมีการทำเรื่องของเดินหน้าโรงไฟฟ้าเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโครงการของเอกชนแต่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ควรจะเอาความคิดเรื่องของ SEA เข้ามาจัดทำด้วยนะคะก็คือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น โครงการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก็คือถ้าหากว่าเป็นโครงการที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับสังคมค่ะเราก็ควรจะเอาแนวคิดเรื่องการจัดทำ SEA มาจัดทำไม่ว่าจะเป็นโครงการรูปแบบไหนค่ะ
ค่ะดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะสำหรับโครงการขนาดใหญ่หรือว่าโครงการที่มีผลกระทบกับผู้คนจำนวนมาก SEA เนี่ยจะเป็นหัวใจแล้วก็เป็นคำตอบเลยสำหรับการที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็มีการประเมินสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีข้อสรุปที่ตรงกันสำหรับโครงการใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบรอบด้านแบบนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับมุมมองเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้รบกวนมาคุยอีกเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้ขอความรู้กันนะคะ จากทาง TDRI ค่ะ ก็เป็นเรื่องของโครงการจะนะนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่ภาครัฐเนี่ยจะทำโครงการอะไรอย่างน้อยๆเลยนะคะ ต้องมีการรับฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีข้อสรุปหรือว่ามีทิศทางที่ตกผลึกเห็นตรงกันนะคะ ไม่อย่างนั้นนี่จะมีปัญหาตามมา แล้วก็จะมีเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านอย่างเช่น กรณีของจะนะที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันจับตาดูด้วยนะคะ ว่าโครงการขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยจะเดินหน้าต่อไปอย่างชอบธรรมหรือว่าจะสร้างผลกระทบอะไรอีกบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนักวิจัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาเล่ามุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราฟัง ดร.เสาวรัตน์ รัตนคำฟู ผู้อำนวยการวิจัยนโยบายนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของ TDRI นะคะ และวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ